ณ หุบเขาอันเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีหมู่บ้านเล็กๆ ซ่อนตัวอยู่ ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม หมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อว่า หมู่บ้านทาราใส ชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย สงบสุข และพึ่งพาธรรมชาติเป็นหลัก ในหมู่บ้านทาราใส มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่า เฉินหลง เฉินหลงเป็นเด็กที่ฉลาด และมีความฝันอันยิ่งใหญ่ เขาอยากจะเป็นนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ที่จะช่วยให้ชีวิตของชาวบ้านดีขึ้น แต่เฉินหลงก็มีอุปสรรคใหญ่หลวงเขาเกิดมาพร้อมกับร่างกายที่อ่อนแอ ทำให้เขาไม่สามารถทำงานหนักเหมือนเด็กคนอื่นๆได้ ชาวบ้านบางคนมองเขาด้วยความสงสาร บางคนก็ดูถูกเหยียดหยาม เฉินหลงไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ศึกษาหาความรู้จากหนังสือ และสังเกตธรรมชาติรอบตัว เขาพยายามประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ ด้วยวัสดุที่หาได้จากธรรมชาติ วันหนึ่ง ขณะที่เฉินหลงกำลังเดินเล่นอยู่ ริมลำธาร เขาได้สังเกตเห็นก้อนหินเล็กๆ ก้อนหนึ่ง ที่ถูกกระแสน้ำพัดพาไป ก้อนหินนั้นถูกกระแสน้ำกัดเซาะจนกลมเกลี้ยงและสวยงาม เฉินหลงเกิดความคิดขึ้นมาเขาคิดว่า หากก้อนหินเล็กๆ ยังสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ด้วยความพยายาม แล้วทำไมข้าถึงจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าไม่ได้ เฉินหลงเริ่มฝึกฝนร่าง